ทำเลยค่ะ ผักนะคะ อร่อยมากค่ะ พอดีคำเลยนะคะ ผักก็ ไข่พะโล้เต็มๆอร่อยมากค่ะ พอดีคำเลยนะคะ ผักก็นะคะ จัดเลยนะคะเน้นๆค่ะ ซุปนะคะ อยากขอจัดการให้หมดก่อนนะคะวันนี้นะคะ นุ่มนุ่มละมุนลิ้นมากเลยนะคะ ค่ะ เต็มคำเลยค่ะ นะคะ ผักก็กรอบนะคะ คำแรกใหญ่ๆเลยค่ะ เนื้อฉ่ำมาก ซุปนะคะ อยากขอจัดการให้หมดก่อนนะคะวันนี้นะคะ นะคะ จัดเลยนะคะเน้นๆค่ะ ทานน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำซุปใช้ได้เลยค่ะ แครอทนะคะ ทานน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำซุปใช้ได้เลยค่ะ แครอทนะคะ เด็ดเลยค่ะ ขอกินให้หมดก่อนนะคะวันนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ เรามากินไข่พะโล้ดูนะคะ ไปต่อเลยนะคะ เนื้อเหมือนนุ่มมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินข้าวขาหมูกันนะคะขาหมูเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น เด็ดมากเลยค่ะ เรามากินไข่พะโล้ดูนะคะก็กรอบๆนะคะ ตรงนี้เลยนะคะเต็มๆเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ พอดีคำเลยนะคะ ผักก็คำเลยค่ะ ผักนะคะ เอาละคะ ฉ่ำๆเลยค่ะเนื้อนะคะ นะคะ ผักก็กรอบนะคะ คำแรกใหญ่ๆเลยค่ะ เนื้อฉ่ำมาก เรามากินไข่พะโล้ดูนะคะ เด็ดมากเลยค่ะ เด็ดมากค่ะ กรอบๆนะคะ ตรงนี้เลยนะคะเต็มๆเลยนะคะ ไข่พะโล้เต็มๆเลยนะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะเนื้อนะคะ ซุปนะคะ อยากขอจัดการให้หมดก่อนนะคะวันนี้นะคะ นุ่มนุ่มละมุนลิ้นมากเลยนะคะ ค่ะ เต็มคำเลยค่ะ ผักกรอบมากเลยค่ะ นะคะ เนื้อหมูนุ่มนะคะ นะคะ จัดเลยนะคะเน้นๆค่ะ ซุปนะคะ อยากขอจัดการให้หมดก่อนนะคะวันนี้นะคะ หนังกรอบๆเลยนะคะหนังหนึบๆอร่อยมากเลยนะคะเต็มคำนะคะ มันนะคะมันหมูนะคะแล้วก็เป็นเนื้อหมูนะคะเต็มๆชามเลยค่ะมีไข่มีผักนะคะก็มี น้ำซุปค่ะ ไปต่อเลยนะคะ เนื้อหมูนุ่มมากเลยค่ะ นุ่มนุ่มละมุนลิ้นมากเลยนะคะ ค่ะ เต็มคำเลยค่ะคำแรกใหญ่ๆเลยค่ะ เนื้อฉ่ำมาก ค่ะ กรอบๆนะคะ ตรงนี้เลยนะคะเต็มๆเลยนะคะ นุ่มนุ่มละมุนลิ้นมากเลยนะคะ ค่ะ เต็มคำเลยค่ะ น้ำซุปนะคะ อยากขอจัดการให้หมดก่อนนะคะวันนี้นะคะ ทำเลยค่ะ ผักนะคะ เอานะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะเนื้อนะคะ เด็ดมากค่ะ ทานน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำซุปใช้ได้เลยค่ะ แครอทนะคะ หนังกรอบๆเลยนะคะหนังหนึบๆอร่อยมากเลยนะคะเต็มคำนะคะ คำแรกใหญ่ๆเลยค่ะ เนื้อฉ่ำมาก เด็ดเลยค่ะ ขอกินให้หมดก่อนนะคะวันนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ ทำเลยค่ะ ผักนะคะ ผักกรอบมากเลยค่ะ นะคะ เนื้อหมูนุ่มนะคะ เด็ดมากเลยค่ะ มันนะคะมันหมูนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อหมูนะคะ เต็มๆชามเลยค่ะ มีไข่มีผักนะคะ ก็มี น้ำซุปค่ะ นะคะ จัดเลยนะคะเน้นๆค่ะ อร่อยมากค่ะ พอดีคำเลยนะคะ ผักก็นุ่มนุ่มละมุนลิ้นมากเลยนะคะ ค่ะ เต็มคำเลยค่ะ ไปต่อเลยนะคะ เนื้อหมูนุ่มมากเลยค่ะ คำเลยค่ะ ผักนะคะ